ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับแอนอรดีและบอยศิริชัย เผยภาพคู่มาในชุดขอมโบราณสวยสวยพี่น้องล้อนรอพี่น้อง นี่คือชุดระบำจำปาสีวสันตัววาสันตัว ไปร่วมงานบวงสรวงเปิดงานนมัสการบรมธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม บรรยากาศเป็นแบบใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับผม พี่น้องครับผมต้องบอกถึงเลยแอนอรดีและบอยศิริชัยนะครับอุ้ยล่าสุดนะฮะเป็นแบบว่าชุดขอมโบราณบอกพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยหนุ่มจิระกับว่าแน่ใจเรื่องซื้อสุดเด้อแต่ว่าวันนี้ก็เลยไปถาม ทีมงานเพิ่นมานะฮะทีมงานที่อยู่ใน โลกออนไลน์นะฮะของพระธาตุนาดูนเพิ่นบอกว่านี่คือชุด จำปาชุดระบำจำปาสีนั่นเองนะครับผมพี่น้องครับผม ซึ่งเดี๋ยวหนุ่มจิระสิเอาเรื่องสุดเดี๋ยวมาบอกสู่ฟังแบบละเอียดเลยว่ามันเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวบอกถึงงานพระธาตุนี้ก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเข้ามากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะจังสี่พี่น้องครับผมสำหรับงานนะฮะนมัสการพระบรมธาตุนาดูนนะครับผมณพุทธมณฑลอีสานอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามโอ้ยเงี้ยวๆหอบวันที่25 กุมภาพันธ์เลยพี่น้องครับผม มีงานทุกมือโอ้ยหมอลองหมอล่ำศิลปอกศิลปิน เต็มทุกวัน แต่ให้ไล่ไปที่นี่พี่น้องครับผมมันอยู่ที่มือนี่นั่นก็คือมือที่แอนอรดีและบอยศิริชัยไปลงพี่น้องครับผมสำหรับแอนอรดีและบอยศิริชัยไปลงพี่น้องครับผมก็คือไปร่วมกันนะฮะรำ เป็นการรำ ถวายเป็นการรำเปิดพี่น้องครับผมเป็นจังสี่พี่น้องครับแอนอรดีบอกว่าวันนี้แอนและบอยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมพิธีเปิดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน ประจำปี 2567 ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อน <coughs> แต่ทุกคนก็มาร่วมพิธีเปิดกันอย่างเนืองแน่นดีใจและยินดีที่ได้มาร่วมรำบวงสรวงเปิดงานนมัสการพระธาตุนาดูนในปีนี้ค่ะป๊าดสวย สวยสวยงามอีหลี มาเป็นรูปคู่เลยนะฮะทุกคนฮะมาเป็นรูปคู่เลยนี่เห็นบอเทิงแอนและบอยพี่น้องครับผมเพิ่นหนุ่มจิราเมืองมันเป็นแบบออกแนวชุดแบบชุดของโบราณนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นชุดระบำจำปาสีนะฮะอันที่ทีมงานเพิ่นบอกมาหนุ่มจิระกับมาบอกสู่มุจอฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เอาจังสี่ดีกว่าพี่น้องครับผมล่อไปเมืองภาพบรรยากาศในจักหน่อยกันแล้วกันว่าเป็นแบบใดนะครับขออนุญาตทีมงานเพิ่นเด้อ เอาภาพบรรยากาศมาประกอบแน่กันแล้วกันนะครับเอาล่องไปเมืองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
คนไข้สัญญาใจแบกกับอาย กับอายสั่งมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนเก้ออยู่ผู้เดียว ครั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นกินแห้งหอดจำแรงอายพายางเบิ้งสะแบงเป็นดอกบัวเล็บหูน้องสุดถนอม บอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบากอายสีแดงเข้มนั่นหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายคักแท้นอคนเอาความผิดหวังจากเจ้า เก็บเทื่อนี้เกือบเป็นตาย อุ่นตัวน้องเออ
สวยเลิศ หล่อปัง เอ้ยคักอีหลีพี่น้องครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะแอนอรดีและบอยศิริชัยนะครับผมบัดที่นี่พี่น้องครับ พี่บอยบอกว่า เพิ่งได้มาดูวิดีโอย้อนหลัง มีความรู้สึกว่าหน้าตัวเองคล้ายกับรูปของเทวรูปด้านหลังมากๆเลย ใครมีรูปที่ชัดกว่านี้ไหม ใครว่าที่จะออกมาเว้านี่ก็ชัดพ่อเลยเด้ป๊าดพี่น้อง เหมือน โอ้ คือกันคักแท้ อุ๊ย ดูว่ามันออกมาจากเทวรูปพี่น้องครับผม อาจจะว่าเหมือนในแต่หัว แต่ว่าโค้งหน้าโค้งปากวิธีการยิ้มแล้วก็ เครื่องประดับเหมือนกันหมดเลยนะฮะ อุ๊ยอลังปังอิหลีเลิศ อ้าวนี่คือเรื่องราวของบอยศิริชัยและแอนอรดีพี่น้องครับผมออกมาบอกสู่ฟังเนาะสำหรับผู้ใดสิไปเที่ยวได้พี่น้องเด้อเอาบอกงานเพิ่นอีกในจังหน่อยกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันสิว่าข่อยอุ้ยคือบ่บอกถึงเรื่องงานแน่เอาใครที่จะไปเที่ยวนะฮะย้ำอีกทีนึงก่อนกันแล้วกันพี่น้องครับผมถึงวันที่ 25 กุมภาเลยนะฮะงานมีแบบยาวๆเลยพี่น้องครับผมสำหรับงาน นมัสการพระบรมธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับข้อยก็ต้องเบิ่งข้อมูลไปนำเด้เบิ่งว่าข้อยสิจำได้ทุกอย่างพี่น้องครับผมนี่ หมอลำคำผุนกับมี่เสียงวิหกกับไประเบียบแน่ศิลปินผู้ไทยอีสานนครศิลป์มนต์แคนแกนคูน ไหมไทยไผ่พงศธรบาสข่อยคืออยากไปแต่พี่น้อง โอ้ สวยอ่ะอลังการมากปังมากเลยอ่ะอยากไปเที่ยวอ่ะไม่เคยไปเลยนะฮะอยู่ไกลบ้านเจ้าของแห้งแต่ไม่เคยไปพี่น้องครับผมเอ้านี่คือเรื่องราวของแอนอรดีและบอยศิริชัยพี่น้องครับผมเอามาบอกสมุเจ้าฟังเนาะเห็นชุดสวยๆเห็นชุดงามๆแบบนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องครับส่วนผู้ใดอยากไปเที่ยวงานพระธาตุนาดูนก็ไปได้เลยพี่น้องครับผมอยู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามบ่ไกลจากบ้านข่อยเลยแต่ว่าข่อยบ่เคยไปจ้าเทื่อพี่น้องครับผมเอานี่คือจักรวาลลูกทุ่งก็บอกลาหนุ่มจิระพี่น้องครับผมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงคอมเมนต์แสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับผมจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ